สวัสดีครับพบกับผมเคออสกู๊ดคาร์รถซิ่งเหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ ผมเคก๊อฟครับ
อ่าพี่ก๊อฟวันนี้ไปไหน
วันนี้พา Honda Freed มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันครับ
อ่านะครับผมเดี๋ยวพามาชมนะครับ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงครับไมล์หกหมื่นสองพันโลแท้นะครับผมสวยๆเลย นี่โหลดแต่งจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ได้สามารถใช้งานจริงได้นะครับไปมุมโน้นไหมครับมุมโน้นก็ได้ไป โน่นเลยโอเคโล่งๆครับเดี๋ยวหาร้านโล่งๆให้ครับ อ่าได้เลยนี่นะโล่งๆแจ๋ว อ่าครับเป็นร้านโล่งๆครับ โอ้ฟ้าฝนมาเลยใช่ครับนะมืดครึ้ม ขับขี่ดีนะครับนะ
ขับขี่ดีครับ
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมเดี๋ยวผมพาไปชม ตัวรถกันก่อนนะครับ สิ่งที่คุณจะได้จาก กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับรถคือเป็นรถโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนัก ไม่มีชน พลิกคว่ำจมน้ำนะครับไม่ติดแก๊สนะครับเป็นรถน้ำมันล้วนนะครับ เพราะว่ารถพวกนั้นเราไม่เอานะครับนะ
ใช่ครับ
อ่าลูกค้าก็สบายใจได้ครับผมไม่มีรถไม่มีชนแน่นอนครับผมคันนี้สวยๆเนียนๆไปเลยนะครับมือเดียวป้ายแดงครับไม่หกหมื่นโล
ว้าว
สวยเลยสวยๆเลยดูก่อนนี่สีขาวนะครับเป็นตัวหน้า minor change แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า หน้า minor change แล้วเรียบร้อย จดทะเบียนเดือนมิถุนายนนะครับปีสองพันสิบสามแล้วนะครับ minor change นะครับสวยๆเลยคันนี้ เนียนๆนะครับใสๆดูโอ้โหโคตรสวยนะครับปิ๊งๆเลยแจม เดี๋ยวผมจะให้ไปดูโครงสร้างใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมไปดูรอบตัวรถก่อนนะครับ ดูมุมนี้ครับ นี่นะครับโอ้โหโคตรลงตัวเลยผมมาพร้อมกับล้อทีสามเจ็ดครับนะ
ใช่ครับ ล้อยางเบิกใหม่ครับ
อ่าล้อยางเบิกให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะไปเจาะรายละเอียดให้นะครับอ่าล้อยางเบิกให้ใหม่ ปลายท่อ เจ เอส
ใช่ครับ เบิกใหม่ครับ ตัวนี้
อ่าเบิกใหม่ให้ด้วยนะครับเสียงดังไหมครับ
ไม่ดังครับ
อ่าลูกค้าไปใช้งานก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ดังนะครับเสียงเสริงไม่มีดังนะครับ ใช้งานได้ปกติ นี่ หกหมื่นสองพันโลนะครับคันนี้สุดจริงๆซื้อจากเจ้าของมานะครับสวยๆเลยนะครับเนียนๆใสๆโอ้โหโคตรสวยเลยครับบอกเลย หาอยู่รีบเลยครับขายแลกเทิร์นครับผมมาได้ทุกรูปแบบ ให้ชมก่อนให้ชมก่อนหรือว่าใครอยากจะชมนะครับเพื่อ เป็นแนวทางในการแต่งรถก็ได้นะครับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ดูเลยนะครับผมใส่ล้อทีสามเจ็ดนะครับก็จะทรงประมาณนี้นะครับผมสวยๆเลยครับ ก็ขอบคุณลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมวันก่อนก็ มาจากอุบลนะคุณครับนะมาจากสุราษฎร์เนาะอ่ามานั่งพูดคุยกันนะครับ
ใช่ครับ
ผมเอาของมาฝากโอ้โหจริงไม่ต้องมาฝากก็ได้ผมยินดียินดีแวะเข้ามาดื่มน้ำนะครับนะ
ใช่ครับ
มาได้เลยนะครับยินดี อ่า สวยๆเลยคันนี้ภาษีหกสี่เรียบร้อยด้วยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกัน ภาษีหกสี่ใช้ยาวๆเลยครับนี่ดู แจม แจมแน่นอนนะครับดู แม็กยางเบิกใหม่
เบิกใหม่ครับ
เห็นไหมครับสีเหลืองๆที่แต้มอยู่ครับ นี่เบิกให้ใหม่นะครับ เรียบร้อย สวยๆเลยครับผม แม็กซีสามเจ็ดน็อตเลเบิกใหม่นะครับ ใสๆกันไปเลย นี่ยางไปยี่สิบ ว้าว โอ้โห ได้ไปโคตรคุ้มครับบอกเลยโคตรคุ้ม อ่ะเกก็เปิดให้ดูห้องเครื่องหน่อยครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับแล้วก็ดู วิธีการดูรถ ไปในตัวด้วยนะครับ ว่ารถโครงสร้างเดิมๆรถคันนี้น้ำมันล้วน นะครับ
น้ำมันล้วนครับไม่ผ่านการติดแก๊สไม่เคยชนแน่นอน
อ่านะครับเราคัดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะผมลูกค้าสบายใจได้นะครับ ได้รถจากกู๊ดคาร์รถซิ่งไปสบายใจ อ่าสตาร์ทเครื่องให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผมนี่ดูเลยครับ ผมถ่ายใกล้นะครับ ดู นี่ดูครับผมหัวนงหัวน็อตนะครับใกล้ๆเอาใกล้ๆครับชัดเจนเนาะอันนี้เป็น ดินนี่ ไม่เคยแกะครับผมนี่มีใครกล้าถ่ายให้ดูใกล้ๆแบบนี้ครับเราถ่ายครับ เพราะว่าเราคัดรถนะครับซื้อรถแพงกว่าหน่อยหมื่นสองหมื่นอย่าไปซีเรียสนะครับ รถสวยคุณภาพดีครับ ไหนๆก็ซื้อรถคันสี่ห้าแสนแล้วครับผมบวกนิดบวกหน่อย แลกกับสภาพรถนะครับโครงสร้างทำให้กลับมาเดิมไม่ได้นะครับ ถ้าชนแล้วคือชนเลยนะครับแต่ถ้าไม่ชนแล้วท่านได้รถโครงสร้างเดิมๆสวยๆอย่างเงี้ยครับผม เอาหน้าผมว่า คุ้มค่าแน่นอนครับนี่สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบ นี่คือสไตล์รถของกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับเราจะเน้นรถแบบนี้ครับผมโครงสร้างเดิมๆหน้าตาเดิมๆนะครับ อ่านะครับ ดูเลยนะครับผมให้ดูใกล้ๆใกล้ๆนะครับหัวนงหัวน็อตอยากเห็นตัวไหนตัวนี้อ่าคันตรงคันหน้าไม่มีถอดนะครับ ดูได้เลยครับผม เครื่อง ไอ วี Tech สี่สูบ เดินนิ่งๆเดินนิ่งๆแบตเบิดดีดูโครงเครื่องครับใส่กิ๊กนะครับ เราคัดรถให้ท่านแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยดู ตัวลงตัวเลขอะไรอยู่ครบหมดนะครับดูครับเม็ดองเม็ดอาร์ค นี่โครงสร้างเดิมหมดนะครับ เราเน้นรถแบบนี้ครับผมรถสวยๆนะครับส่งให้ลูกค้าท่านถัดไปได้ใช้งาน อ่าดูสีเสือแต้มของโครงหัวเครื่องครับ อยู่ครบหมด เนียนๆเลย อ่าผมให้ดูเนี่ยครับผม จากกู๊ดคาร์รถซิ่งเรานะครับเราให้ดูกันอย่างนี้กันเลยนะครับถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นแบบนี้กันเลยผมขายความจริงกันไปเลยนะครับจริงใจกันไปเลยนะครับ นี่ปลาย เจ เอส นะครับเบิกให้ใหม่ใสๆแล้วผมดูใสๆเลย อ่านี่มีคราบดินหน่อยนะครับผมเมื่อกี้ผ่านโคลนมา ธรรมดานี่เซ็นเซอร์ถอยหลัง ครบ แล้วเปิดท้ายให้ดูหน่อย มีลูกค้าบางบางท่านนะครับมีพี่ๆบางท่านนะครับบอกว่า เบาะข้างหลังพับได้ไหมเคครับพับให้ดูหน่อยครับผมอ่าพับให้เคครับพับให้ดู
พับได้ครับ
ครับพับให้ดูครับอ่าก็กดลงก่อนนะครับผม บรรทุกของได้สบายครับผมขึ้นลงสบายประตูเป็นสไลด์สองข้างนะครับสไลด์ดอ ผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะครับเด็กๆขึ้นลงง่ายอ่าเนี่ยพับนี้นะครับ ดูอ่ากดนั้นอ่าครับผม ปึ๊บดึงล่างขึ้นนะครับปึ๊บ ยกขึ้นแล้วก็มีหูเกี่ยวครับพับลง นี่หูเกี่ยวมุมนี้ นี่ครับดูฟีด
I like it.
โอ้โห มีพี่จากเมืองกาญนี่ครับนะโอ้โหใช้งานคุ้มค่าผมพี่บอกว่าช่วงล่างดีมากครับแล้วก็ใช้บรรทุกทุกของได้ครับผมนี่
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้เป็นพรมกระดุมด้วยนะครับพรมกระดุม ดูเต็มระบบสวยๆเนียนๆภายในภายในเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้สวยเลยดูผ้าหลังของหลังคานี่ใสกิ๊บนะครับ รถเหมือนสภาพป้ายแดงเลยครับได้ไปคุ้มค่าแน่นอนคันนี้ ใครหาอยู่รีบเลยครับ อ่าให้ดูนะครับ หัวนงหัวน็อตข้างหลังนะครับลูกค้าอยากให้ดูนะครับนี่เราคัดให้แล้วเรียบร้อยครับผมที่มาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งทุกท่านสบายใจได้นะครับไม่ต้องห่วง เรื่องอุบัติเหตุชนหนักนะครับติดตรงติดแก๊สเราไม่เอาอยู่แล้วนะครับ ที่ความจมน้ำไม่ต้องพูดถึงครับไม่ต้องคุยกับเราเพราะว่าเราไม่ซื้ออยู่แล้วครับผมสไตล์เราเราไม่ซื้ออยู่แล้วนะครับ อ่าผมไม่ดูภายในนะครับ สวยๆนะครับเป็นตู้เป็นประตูสไลด์ดอนะครับสองข้าง กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้า กุญแจครบ อ่าตัวนี้มี Rock Tech ให้ด้วยนะครับ Rock Tech นี่เป็นไง นี่ไม้นะครับ หกหมื่นสองพันโลนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า สุดนะครับสุดกว่าจะ ไปคุยกับลูกค้ามาได้ครับกว่าจะต่อรองกว่าจะนี่กันโอ้โหนานครับผม นี่เป็นตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับกดตัวนี้ก็ได้เปิดแอร์ได้เลยครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะครับ อ่าเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีกระเทยทอมดี้ขับดีทุกคนมา นี่แอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็ก เอ บี เอส มีครบนะครับ เอ บี เอส มีให้ครบไฟเฟยหลังหลังคาปึ๊บปึ๊บอ่าใช้งานได้หมดนะครับ เดี๋ยวก่อน ดูเบาะนะครับโอ้โหเบาะนี่อย่างแบบใสกิ๊กเลยครับดู ดูครับคุณดูขนเบาะครับ นี่ตรงนี้มีตำหนินิดนึงนะครับนี่ตรงนี้นี่ชี้ให้ดูเลย อ่า คือลูกค้าแจ้งว่า หลานนะครับขึ้นมาแล้วก็เหมือนมีมีดใบเล็กๆครับมากรีดเดี๋ยวผมให้ดูรูปตอนที่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับตรงนี้มีซ่อมจุดหนึ่งนะครับ บอกเลยเนี่ยกู๊ดคาร์รถซิ่งขายรถแบบนี้แหละครับบอกลูกค้าตรงๆแต่ทั้งตัวไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโดยรวมๆนิดเดียวครับนิดเดียวนี่ อ่าเราทำให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับนี่ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูด้วยนะครับลูกชัดเจนครับชัดเจนไม่มี อะไร นะโหคุณดูเบาะข้างหลังดิ แทบไม่มีคนนั่งครับ ดู โอ้โหดูใกล้ๆแบบนี้เลยครับดูขนบงขนเบาะครับ
I like it.
ใส่กิ๊กเลยครับลายเลยเบาะนี้อยู่ครบนะครับ อ่าแล้วห้องหลังคา โอ้โหสวยๆเนียนๆใสๆไปเลยครับประตูสไลด์สองข้าง อ่า เดี๋ยวก็ดับเครื่องก่อนก็ได้ครับแล้วก็ลองเปิดประตูประตูสไลด์ดูหน่อย เดี๋ยวรีโมทมาเปิดให้ดูนะครับ นี่เลยสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้มีหุ้มเคปล่ามาครับสวยๆ สวยๆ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 เลยสวยๆเลยอ่านี่นะครับผมมีกระโปรงกระเป๋านะครับภาษีหกสี่เรียบร้อยนะครับคุ้มค่าแน่นอน คุ้มค่าคุ้มค่ากับการได้ไปแน่นอนนะครับมีที่วางกงวางแก้ว ให้ลูกค้าเรียบร้อยพรมกระดุมนะครับครบ สวยสวยสวย อ่านะครับนี่มี คิ้วกันแดดนะครับตรงรุ่นนะครับฟีด อ่าอ่าเคก๊อฟให้เคก๊อฟเปิดรีโมทให้ดูหน่อย เปิดรีโมท อ่าเนี่ยผมเป็นประตู slide door นะครับผมคุณพ่อคุณแม่นะครับเด็กๆนะครับ ใช้งานสะดวกครับตัวนี้ ขึ้นลงใช้ในมงในเมืองนะครับไปตะลงตลาดไปโรงเรียนนะครับ ก้าวขึ้นลงสะดวกสบายแล้วผมมีที่เท้าคงเท้าแขนให้สองข้างนะครับ แจ่มมากๆโอ้โหผมเห็นเบาะผมชอบจริงครับผม ดูในกล้องอาจจะลางๆหน่อยนะครับแต่ตัวจริงผมบอกเลยโคตรสวย ครับอ่าโคตรสวยโคตรสวย อ่านี่แหละครับผมสไตล์รถของเราครับกู๊ดคาร์รถซิ่ง เป็นแบบนี้นะครับ แจมแจมแน่นอนโอ้โหตาฟงตาไฟ ใสๆเลยใสๆเลยใสๆเลยนะครับ ได้รถจากเราไปก็เติมน้ำมันแล้วครับ
ใช่ครับ
ขับดึงหน้าได้เลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับใช้งานได้เลย
เราทำให้ครบจบทุกอย่างครับ
อ่าครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ดูรับแลกเทิร์นนะครับก็ฝากด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับในช่อง Channel YouTube นะครับรถซิ่งกู๊ดคาร์แล้วก็เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ที่เป็น ไลน์ แอดไว้ให้ข้างล่างนะครับลูกค้าจะได้ติดต่อ เรามาครับหรือว่าโทรศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด สี่ แปด สี่ สองนะครับเข้ามาพูดคุยกันทักทายกันยินดีครับผม ยินดียินดียินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านด้วยน้ำใสใจจริงนะครับชัดเจนตรงไปตรงมา โอเคเดี๋ยวผมไปคุยเรื่องราคาแล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ฟังนิดนึงนะครับ อ่านะครับสำหรับรถ Honda Freed คันนี้นะครับผมเปิดขายอยู่ในราคาห้าหนึ่งเก้านะครับห้าหนึ่งเก้าอ่าไม่แพงครับผมไม่แพงกับสภาพรถกับตัวไมล์นะครับก็เหมือนที่ผมบอกครับผม
I like it.
ครั้งหนึ่งที่เราซื้อรถนะครับสี่ห้าแสนบาทเนี่ยเราซื้อเพิ่มนะครับ ถามว่าผมขายแพงไหมผมว่าก็ไม่แพงนะถามว่าผมขายถูกไหมผมขายถูกไม่ได้อยู่แล้วครับผมเพราะว่าผมไปซื้อลูกค้ามาก็ไม่ได้ราคาถูกเช่นกันครับเพราะว่าผมคัดสภาพให้คุณแล้วซื้อแพงกว่าที่อื่นหน่อยหมื่นสองหมื่นครับคุณอย่าไปใส่ใจตรงนั้นนะครับขอให้มองว่าสภาพรถที่คุณได้โครงสร้างรถที่คุณได้มันคุ้มค่าขนาดไหนครับผมให้มองกันตรงนี้นะครับให้มองกันยาวๆนะครับว่ารถคันหนึ่งมันใช้กันโอ้โหหลายปีนะครับหลายปีนะผมบางคนก็คือใช้รักเก็บสภาพมันก็เก็บได้ครับผมเพราะว่าเป็นรถที่โครงสร้างสวยห้าหนึ่งเก้านะครับจัดภายในสี่แสนเจ็ดนะครับ รวมออกรถเบ็ดเสร็จ ห้าหมื่นแปดพัน ผ่อนประมาณ เก้าพันห้าร้อย หกปีครับผม ลูกค้ามีเงินดาวน์เพิ่มก็ผ่อนน้อยลงนะครับ ก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับ ขอผ่อนสี่ปี ขอผ่อนห้าปีนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าครับผมเพราะว่าผมมองว่า Honda Freed เองจริงๆ ก็ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ แล้วก็ใช้แล้วก็คุ้มค่าครับผม หลาย ๆ ท่านก็ใช้รถที่มันทรงสูงนะครับทรงทรงสูงทั้งเอ่อแจ๊ส จี อี จี เค นะครับ แต่ว่ามีครอบครัวก็ขยับมาเป็นไซส์นี้เยอะนะครับ หรือว่าลูกค้ามีรถต้องการแลกเทิร์นก็เข้ามาหาเราที่ครับนะ
ใช่ครับ
อ่ามีลูกค้าหลายท่านนะเอามาเทิร์น
ใช่ครับ
รอบก่อนก็มีน้องจากสมุทรปราการนะครับ ก็เอาแจ๊ส จี ดี มาเทิร์นก็โอเคนะครับผม
เราก็ปิดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับ
อ่ารถติดไฟแนนซ์เราปิดให้ด้วยนะครับ รับซื้อขายด้วยนะครับนะ
ใช่ครับ
อ่าหรือว่าลูกค้าต้องการขายรถนะครับ ต้องการมีรถต้องการขายติดไฟแนนซ์เราก็ปิดให้เลยทันทีนะครับ ยินดีครับผมเราซื้อขายตรงไปตรงมานะครับ ก็ฝากด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม Channel YouTube รถซิ่งกู๊ดคาร์แล้วก็เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ในคอมเมนต์นะครับ ก็มีอะไรก็โทรเข้ามาติดต่อประสานงานกันนะผมออกได้ไม่ได้อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ ให้พวกเราช่วยคุณนะครับ เพราะว่าเราทำตรงนี้มาเป็นสิบปีนะครับ เรามีประสบการณ์ตรงนี้ อย่าเพิ่งสรุปเองนะครับ ออกได้ทุกอาชีพครับ ค้าขายทำงานประจำรับเหมาก่อสร้าง ได้ทุกอาชีพนะผมว่าอาชีพเกษตรก็ได้ครับผมอาชีพเกษตรกรก็ได้นะมีบัตรเกษตรนะครับ หรือไม่ก็ยกหูโทรหาเรา ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ห้า แปด สี่ แปด สี่ สอง นะครับ อย่าลืม และเดี๋ยวไว้พบกันนะพี่ก๊อฟนะ
ใช่ครับ
ได้คันนี้ไปผมบอกเลยโคตรคุ้มนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับผมภาษีหกสี่พรมกระดุม แม็กยางเบิกให้ใหม่ทุกอย่างเหมือนที่แจ้งไปสุดยอดแน่นอน โอเคครับผมวันนี้ผมเคก๊อฟก็ขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณครับ